สวัสดีครับผมอิมเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV นะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมพร้อมไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวมาแกงก้าเลยครับ นี่ skin ใหม่ของผมครับ skin ใหม่กางเกงมาแกงก้า นี่มีสอง skin นะครับ ยังมีแค่สอง skin นะครับ ตอนนี้ก็รอเลยนะครับ มาแกงก้าบอกเลยโคตรโหด อันนี้พูดจริงนะครับแต่จริงๆ มาแกงก้าก็โหดอยู่แล้วแหละครับ มาแกงก้าเป็น mage นี่เลย มีคนเล่นเป็นแวนด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับ พอดีรอนาน เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาแล้วนะครับผมได้ทีมฟ้าครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้กำลังปล่อย creep ครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อย creep แล้วนะครับ จำเป็นวิธีสอนเล่นก็คือ ถ้าเกิด เดี๋ยวผมต้องไปเลนกลางก่อน เพราะว่าผมมาแกงก้าและมาแกงก้าไปคือ mage แต่ผมจะไม่ค่อยสอนเล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมต้องตั้งใจเล่นด้วย นี่เลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนทำไมมาแกงก้าตีเบาจังเลย เออเข้าไป เป็นไง เอาล่ะ เอานี้ก่อน ลดความเร็วด้วยเหรอ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ลดความเร็ว boring
ว่าภาษาอะไรวะ
ตอนนี้ก็เนาะตีป้อมไปก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดจะตีป้อมโอ้ย
An enemy has been defeated.
นี่เลยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวก่อน ผมเป็น mage นี่มาแกงก้า ผมเป็น mage ผมต้องไปที่เลนกลาง แล้วไปเจอกับศัตรูด้วย นี่เลยนะครับ
ไม่ใช่
เอาล่ะโอ้ <laughs> เดี๋ยวผมจะตัดคลิปแบบฆ่าให้มันตายไปเลยนะครับ
You have
เอาล่ะใกล้จะตายแล้วครับ ใกล้จะตายแล้ว ใกล้จะตายแล้วครับ โอเค ผมใกล้ตายแล้ว โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ถ้าเกิดจะฟื้นเลือดแบบไวๆก็ต้องกดเน่ LRECALL รีคาว หรือจริงๆ กดรีเป็นโนรี่ก็ได้ เอาล่ะ นี่เลยนะครับ
An enemy has been defeated.
สปีโดสปีโดอะไร
Double kill.
เดี๋ยวก่อนมีคนฆ่าด้วย ตอนนี้ผมก็ฆ่าไปสองคนเลยนะครับ ดูดิ ตอนนี้ก็ป้อมของเราก็เนาะ ป้อมของเรายังเลือดเต็มอยู่ จำเป็นที่จะต้องโจมตีฐานศัตรูนะครับ ถ้าเกิดอยากชนะ เราต้องไปโจมตีฐานศัตรู แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะมันจะเหมือนป้อมเลย ก็คือห้ามเข้าใกล้วงสีที่มันเป็นเหลืองๆ ต้องให้วงมันเป็นสีขาวก่อน ถ้าเกิดวงเป็นสีขาว ก็คือมีคนเข้าไปแล้ว และถ้าเกิดเข้าไปตอนที่วง ยังเป็นสีเหลืองอยู่ วงมันก็จะเป็นสีแดง และป้อมมันก็จะ ทำการ ยิงใส่เรานะครับ นี่
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวแป๊บนึง แต่ว่าฐานของเรา นั้น จะมี HP บอกไว้ด้วยนะครับ ก็เหมือนป้องแหละ แต่ฐานศัตรูนั้นมันจะมีถูกล้อมรอบด้วยป้อมศัตรูนะครับ โอ้โห เมื่อกี้อยู่ดีๆ โดนป้อมยิง เดี๋ยวผมจะบอกให้ เดี๋ยวผมจะลองโดนให้ดูเลย เห็นไหมเห็นวงวงสีเหลืองไหมครับ ถ้าเกิดเราเข้าไป เห็นไหมวงวงเป็นสีแดงแล้วป้อมมันก็ยิงเรา นี่เลยครับ แต่ถ้าเกิดจะตีป้อมมาให้กดรูปนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ที่ผมกดอยู่อะแต่ถ้าเกิด จะต่อสู้กับศัตรูให้กดรูปหมัดนะ นี่เลย
Legendary!
คานี้ก่อน นี่เลยครับ
Dominating!
สปีโดดอีกแล้ว <laughs> สปีโดดอีกแล้วเหรอ โคตรฮาเลย แล้วผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ มีช่องหนึ่งที่ชื่อว่าชิคเก้นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมเรียกว่าชิคเก้นวีดีกว่า เขาเป็นคนที่ cast เกมหัวร้อน แต่คนดันชอบเพราะว่า ผมก็ชอบเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาอ่ะ พอเขาด่าแล้วผมรู้สึกชอบอะนะ มันสนุกดี แต่ไม่รู้ว่าเขาจะโดนแบนหรือเปล่านะครับ
Legendary!
แน่เลย เดี๋ยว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 มีศัตรูตัวหนึ่ง <laughs> ศัตรูอ้าวโดนฆ่าไปแล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนฆ่าศัตรูทำไมผม
Enemy has been defeated.
จะไปนี่นะ จะไปจัดการศัตรูศัตรูแทบไม่เหลือเลยโอ้โห โดนคนแย่งศัตรูไปหมดเลย เอาเอาเอา โจมตีโอ้โห ชื่อยากมากอะชื่อเรียกยากมาก นี่ อีกแล้วเหรอ หืม สงสัยตูตูแอบอยู่
Legendary!
มีคนแอบด้วยแฮะ ไปกันเลย มีศัตรูด้วยเหรอ ตายซะ นี่นะ เออมาเกงก้ามาเกงก้าเออข้ามเร็วโห เมื่อกี้จัดซะโหดเลย
Legendary!
Legendary เลยอะ หมายถึงแวนฆ่าจนเป็น Legendary วันแบบ เตะป้อมเตะป้อม แต่ก่อนอื่นรีบออกก่อนเดี๋ยวเพื่อคีปตาย แล้วผมก็จะโดนยิง
Legendary!
มันขอซื้อล่วงหน้าก่อน เอาละเอาละเอามาแล้ว ได้แล้ว เอาละโอ้โหมันปล่อยคีปมา ยังไงก็ทำคีปมันกากอยู่แล้ว โหคีปกากเกินไปเพราะคีปมันเลื่อนน้อยใช่ไหมเห็นไหมเออจัดการเลย เห็นไหมทำไมแป๊บเดียวตายเลย ทำไมมันกากจังเลย ทำไมจะกากจังเลยอ่ะ โอ้โห แค่นี้เอง จะทำอะไรผมได้ ผมมือรัวมากเลย อันนี้พูดจริง
Your team has destroyed a tower.
นี่เลยนะครับโอ้โหตัวอะไรเนี่ย และถ้าเกิดฐานเราโดนศัตรู ต่อฐานเรากำลังโดนศัตรูทำลาย
Your team has destroyed a tower.
อ่ะ เราต้องรีบไปป้องกันเลยนะ เพราะไม่อย่างนั้นฐานเราจะ แตก และก็เราก็จะแพ้
Legendary!
ใช่ นะครับ
เขาเล่นแล้ว
นี่เลย แต่พอดีที่
Your team has destroyed a tower.
มีเสียงแทรกเพราะว่า ผมอยู่กับเพื่อน
Double kill.
นี่แหละนะครับ double kill ตอนนี้ใกล้ตายแล้ว
Bloodbath.
ใกล้ตายแล้ว
Legendary.
นี่เลย
Dominating. Aced.
S
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหหยุด หยุด อีกแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อ่ะ Legendary เลยเหรอแวน
Legendary!
ฆ่าไปแค่5 คนเอง และช่วยไป3 คน แล้วแทบยังไม่ได้ตายเลยนะ
Ultimate!
เอา ultimate
Legendary!
เราต้องไปจัดการป้อมตรงนั้นนะครับ
Executed!
เอาเฮ้ยเลยเลยเลย แต่ด้วยความที่มาแซงก้าเป็น
Legendary!
ส่วนใหญ่มาแซงก้าจะต้องไปที่เลนกลางเพราะว่าเป็น mage นั่นเองนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ฐานของเรากำลังจะ โดนโจมตีนะครับ โดนโจมตี เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อน เฮ้ย แน่จริงก็มาสิ โอ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อนทำอะไรของเพื่อนเนี่ย
Onslaught!
เอ้ยฐานแตกแล้ว แตกสักที เล่นไปประมาณ8 นาที นี่เลยนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย